อาจารย์ข้ารู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรเขาคงอยากให้ท่านช่วยท่องมนต์คลายรัดเกล้าเขารู้ทั้งรู้ว่าท่านไม่รู้มนต์นั้นแน่นอนชัวร์ป่ะ
ถ้าไม่มีมนต์คลายมันอ่ะก็อย่าคิดจะไล่ข้าไปเลยไล่ก็ไม่ไป
อาจารย์ ไล่ศิษย์พี่ใหญ่ไม่ได้นะ
ใช่ช่วยหน่อยนะตัวเจ๋งนะไอ้หมูอีกแล้ว
เอาดิ งั้น ก็อยู่ต่อไป
อย่าอ้าปากได้เลยเนี่ย
คราวหน้าถ้าข้า
ไอ
เจอใครมารัง้แกข้าเขาหน่อย
หมูบ้าเนี่ย
ข้าจะตีพวกมันให้ตายไปเลยจะได้ไปรายงานเอาความชอบกับพระยุไลดีเปล่า
เฮ้ย
นี่ศิษย์พี่รองเลิกเติมเชื้อไฟสักทีเถอะนะ
อะไรอ่ะ
อาจารย์โบราณว่าไว้ผิดไม่เกิน3ศิษย์พี่ใหญ่ผิดแค่2 ครั้งควรให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
สองครั้งเองอ่ะเฮ้ยครั้งนะ
ไล่เลย
อาจารย์
อาจารย์
ได้โปรดเห็นแก่หงอเจ๋ง ยกโทษให้ศิษย์พี่ใหญ่อีกครั้งหนึ่งเถอะ
อาจารย์ อาจารย์
ใจแข็งไว้อาจารย์
อย่าไล่ศิษย์ไปเลยนะให้อภัยศิษย์ด้วยศิษย์ไม่กล้าทำผิดอีกแล้วอาจารย์ไม่กล้าทำผิดอีกแล้วจริงๆ
ใจแข็ง เห็นแล้วก็
ไอ้หมูจะพูดนะอย่านะ อย่านะ
คือ อาจารย์ถ้างั้นท่านก็ให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งเถอะนะ
พูดดีหน่อย
เพราะยังไงเขาก็สำนึกผิดแล้ว
วันนี้
เพียงแต่ไม่รู้ว่าต่อไปเขาจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นหรือเปล่า
อ้าวเฮ้ย ไอ้หมู
นี่ช่วยพูดแล้วนะ
พูดอะไรอย่างนี้วะ
อาจารย์ อย่าไล่ศิษย์พี่ใหญ่เลยหงอเจ๋งขอร้องท่านละ
อาจารย์อย่าไล่เลยนะ
เฮ้ย ลุกขึ้นเถอะ หงอเจ๋ง หงอคง ลุกขึ้นเถอะ
ศิษย์พี่ใหญ่
ลุก
หงอคง นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะ
ได้